ชิมสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
ได้อยู่บ้านเนี่ยดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ วันนี้ที่จิ๋วจะมารีวิวแต่ละแต่นี่ค่ะชุดบาสค่ะ นี่ก็คือเขาจะเป็นคู่มืออยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือ นี่เอาอันนี้มาประกอบกับอันนี้ เอาอันนี้มาลงลงมาประกอบกับอันนี้ อันนี้เสียบ คือแล้วแต่นะคะว่าเราจะเสียบ อันนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเสียบอันนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อเสียบแป้นได้สองแบบเสียบแป้นได้สองแบบ
แล้วก็แค่ดีด ดีดดีดตึ้งให้มันลอยไปอยู่ตรงนี้ค่ะ ง่ายๆค่ะมาเล่นกันเลยนะคะ
ให้ตากล้องแกะให้ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ เด็กจิ๋วลุยเองเลยค่ะวันนี้ เด็กจิ๋วเป็นเด็กโหดนี่ออกมาอันนึงแล้ว
อันนี้สั่งมาจากเมืองจีนถูกๆนะคะเด็กจิ๋วแบบ
อ๋ออันนี้เล็กก็จิตลิติวเลยค่ะ
ประมาณ
เล็กก็ที่เด็กจิ๋วคิดเยอะมัว
ประมาณร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยมั้งจำไม่ได้
ร้อยหนึ่งโอ้
แพงไหมคะ
ของจีน ของจีนเหรอคะ
ค่ะดีไหมคะ
อ่อนและคุยมากเลยค่ะ
<laughs>
สามสิบหนึ่ง โอ้เขามีคะแนนตรงนี้ด้วยนะคะเด็กจิ๋วอยากโยนให้ได้หนึ่งร้อยเลยอ่ะ อันเดียว
โอ้ยเขามีลูกลูกบาสมาให้เพียบเลยคะ เนี่ย
ใช่ค่ะ
ว้าว อุ้ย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 
ว้าว ว้าวแต่มันจะหล่นซะก่อนนะคะ
เราจะ เราจะเทมาเพื่อ เอามา
จะจะเทออกมาเพื่อป๊าป๊าบอก
อ่าเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวเอาอะไรมาใส่ดีอ่าใส่ถาดไว้ก่อน
ฉลาดมากค่ะ ฉลาดมากค่ะ
พ่อใครคะ
พ่อเด็กจิ๋วเองค่ะฉลาดมาก
ปลากรอบเลยค่ะ
เขาบอกให้เอาอันนี้มาประกอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงอะค่ะ แบบนี้หรือ อุชอุชแบบนี้เหรอคะ ผิดด้านเปล่า
อุ้ยถูกค่ะ
แบบนี้นะคะ อยู่นี่ก็มั่วเอาไม่รู้อะไรเลย เออ เออได้แล้วเย้ ประกอบกันตั้งนานจะประกอบอันนี้หรือจะประกอบอันนี้
เออเอาอันเล็กก่อนเดี๋ยวอันเล็กค่ะ
อันนี้
เออมา เออมาแข่งกันดีดได้ไหมคะมา
<laughs> ใครได้เยอะมากสุด
แพ้
ใครได้เยอะมากสุดคนแพ้
อืม
ใครได้ น้อยสุดคนถึงชนะ
โอเค มา
เอ้ยยังไม่บอกดีกว่าว่าใครได้ชนะคนคนคนไหนได้เยอะคนนั้นคนไหนชนะคนไหนได้น้อยคนไหนชนะ
โอ้ยจิ๋ว ไปเก็บมันเลยแรงเกิน
แรงมากอะค่ะ
จับข้างหลังให้หน่อยอ่ะ ว้าว
ยากไม่ใช่ง่าย ยากยากไม่ใช่ง่าย
เลยค่ะไกลเกินเด็กจิ๋ว
ดูแลที่กิมีชิค
ดูแล้วเราต้องทำกำแพงแล้วล่ะค่ะถ้าอย่างนั้น
ท่านผู้ชมคะขออนุญาตนอนเล่นนะคะ
เราต้องทำกำแพงอย่างนี้ไหมคะมันจะ
อืม
นะตาป้ามา
คือแบบเมื่อกี้มันอย่างเงี้ย
นี่คอยดูป้านะมา ไม่ไม่ได้ โหมันยากเกินคาดค่ะเด็กจิ๋ว
ตรงนี้เลย โห
แรงเกิน
ค่อยๆค่อยๆที่
ไม่ใช่แล้ว
เย้ ได้แล้ว เอ้ยมันต้องอย่างนี้ใช่ปะไม่ใช่อย่างนี้ใช่ปะ
รู้หลังเราเปลี่ยนแป้นดีกว่าค่ะเด็กจิ๋ว <laughs> มันจะดีขึ้นค่ะ
มันจะดีขึ้น อืมอ่ะมาเด็กอยู่ก่อน
โอ้โหเด็กจิ๋วดีไปไหนแรงเกินนี่ป้าว่าต้องไกลๆหน่อยนี่คอยดูนะ นี่นี่นี่ คอยดูนะคอยดูนะ เอาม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 าเดี๋ยวเดี๋ยวการจังหวะผิดเอามา ไอ้โอ้โหจิ๋วเกือบเกือบ
ฉลาดขนาดนี้เนี่ยจับให้หน่อย
ให้เด็กจิ๋วดีดจนจนได้เลยอ่ะ
ขอเล็งนิดนึงนะคะ
เฮ้ยเกือบค่ะเด็กจิ๋วเกือบค่ะ
เกือบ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  ทำไมเขาต้องทำให้ชีวิตลำบากนะคะ
เฮ้ย
นี่แน่
ง่ายเกินค่ะ
ถือว่าเด็กจิ๋วได้ห้าสิบคะแนนนะ
เอาดีดให้สำเร็จสิคะ
ดี
ถ้าไม่ลงไม่ปิดคลิปนะคะ มาดูนะคะ เกือบ เฮ้ยเออ
ป๊าป๊าได้หนึ่งร้อยคะแน
เย
น
้อ่ะป้าลงแล้วอ่ะที่เหลือเด็กจิ๋วทำให้ลงสิคะอ่ะเก่งนะพ่อใครเนี่ย
เก่ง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 ของหนู <laughs> มาไม่ยอมละ
โอ้ย
ถ้ากันชาตินี้ไม่ได้ไม่ปิดคลิปนะคะ ไม่ปิดคลิปค่ะ เอาจนก็จะได้
เฮ้ยโอ้โหเด็กจิ๋ว เกือบมากค่ะเกือบมากค่ะ
โอ้ย
เย้ ได้กี่คะแนน
ได้กี่คะแนนอยู่ได้สามสิบอ่ะ
ป้าชนะเย้
มา
ป้าบอกให้ที่หนูดีดเดี๋ยวฟุกค่ะ อ่ะไม่เชื่อทำให้ลงอีกลูกสิคะไม่มีทางหรอก
โอ้ย
มันฟุกมันฟุก
บังบัง เกือบแล้วเกือบแล้ว อันนี้เบาเกิน อ่ะ
เบาไป เฮ้ย เด็กจิ๋ว
ได้ห้าสิบ
ก็ยังน้อยกว่าป้าอยู่ดี อ่ะให้อีกลูกไม่ให้ลูก
เห็นพุงปลาอะไรจากเป่าอ่ะ
โอ้โห
หนึ่งร้อย
เด็กจิ๋ว
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนูจะลงลูกนี้
นี่ขั้นเทพเลยค่ะ
ลูกนี้
เก่งอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยจะจอย